แต่แหวงที่กันล่าเนาะลุง ผมพอถ่ายวิดีโอได้เริ่มคือมึงนักกับกูทีบอย่างว่า <laughs> ตายแล้ว อ่า
ฮัลโหล ฮัลโหล อ้า วลูกชิ้นว้า
Hello, my name is
ต้มชิ้นกับลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นบ่ได้มาอุ่นกินยัง ต้มชิ้นอยู่ได้ บ่ บ่มือโอ้ยกินมื้อนี้เนอะมื้อแลงนี้เนอะ เออบ่บ่มันอันกินมื้อแลงนี่ก็ บ่ได้ใส่ตู้เย็นกัน ก่อนที่พวกกับเขาอยู่ เออ เออเออมันบ่ได้เอาใส่ตู้เย็น